สวัสดีครับ กลับมาพบกับหงแดงอีกครั้ง ในช่วงวิเคราะห์เจาะลึกและคอมเมนต์ดีๆของศึกเจ้ามวยไทย ประจำวันเสาร์ที่ 17 กรกฎาคม ก่อนเข้าวิเคราะห์เจาะลึกหงแดงขอขอบคุณ FC หงแดงที่กรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม หงแดงขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นอกจากนี้ยังส่ง message เข้ามาสอบถามว่าอยู่ดีมีสุขไหมในช่วงโควิดระลอก 3หงแดงสบายดีครับสบายดีทุกอย่างไม่เป็นโควิดผ่านการฉีดวัคซีนมาแล้ว1เข็ม แล้วผ่านการตรวจโควิดมาแล้วว่าไม่เป็น ขณะที่โควิดระลอก 3กำลังระบาดเนี่ย FC หงแดงนะ เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยต้องใส่แมส มันทำความสะอาด เช็ดไม้เช็ดมือล้างมือ เว้นระยะห่าง ขณะที่อยู่ร่วมกันในสังคม เพียงแค่นี้ FC หงแดง ก็จะไม่เป็นโควิด หรือถ้าจะให้ดี ฉีดครับฉีดวัคซีน การฉีดวัคซีนนี่ถือว่าเป็นการป้องกันโควิด ได้อย่างดีเยี่ยม ฉีดไปเหอะ2เคสที่ จะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของหมอคือ 1. มะเร็งในระยะให้คีโม 2. ผ่าตัดหัวใจเคสใหญ่นะ2เคสนี้จะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของหมอจึงจะสามารถฉีดได้นอกนั้นทุกโรคฉีดได้หมดฉีดไปเหอะ ศึกเจ้ามวยไทยในวันนี้นะถ่ายทอดสดทางช่อง 3 12:15 น.หงแดงมองว่านี่คือโมเดลของการถ่ายทอดสดมวยทางทีวี โควิดระลอก 3ระบาดอย่างหนักช่อง 3ถ่ายทอดสดได้อย่างไร ช่องอื่นต้องศึกษานะนี่เป็นกรณีศึกษาเลยถือว่าเป็นโมเดล เมื่อถ่ายทอดสดได้นะ นักมวยก็เปรียบเสมือนว่าได้รับการเยียวยานักมวยมีรายได้ โควิด3ระลอกที่ผ่านมา คนมวยไม่ได้รับการเยียวยา คนมวยยืนด้วยลำแข้ง เช่นเดียวกันวันนี้ถ่ายทอดสดเป็นกรณีศึกษานะ เท่าที่หงแดงทราบมา นักมวยเทรนเนอร์พี่เลี้ยงจะต้องผ่านการตรวจโควิดอย่างเข้มข้น คนที่อยู่ในเวทีนะที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็ต้องตรวจโควิด ได้รับการยืนยันว่าไม่เป็นโควิด จากทีมแพทย์ จึงสามารถชก และถ่ายทอดสดได้ภายใต้การควบคุมของสคบอย่างเข้มข้น นี่คือกรณีศึกษาที่ทีวีช่องอื่นๆต้องเอาเป็นแบบอย่างเป็นโมเดล ไปเลยครับ ศึกเจ้ามวยไทยทางช่อง3วันที่13วันที่17กรกฎาคม ทั้ง4คู่ในวันนี้เป็นยังไง คู่แรกนะเป็นมวยรอบม้าบิน เพชรแสนแสบเจอรุ่งทิวา เพชรแสนแสบเนี่ยได้ข่าวว่าเจ็บนะน่าจะขอถอนตัวเจ็บจากการฟิตซ้อม รุ่งทิวาเนี่ย น่าจะได้ต่อยนอกรอบ ส่วนคู่2นะ ป้องกันแชมป์100 ปอนด์ช่อง3เด็กสายพันโหดดวน99สจ.โต้งปาจีนเจอกับ เพชรตวนเป๋ช5พยัคฆ์ คู่3เนี่ยถือว่าเป็นคู่เอกมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุ เพชรสมหวังอประเสริฐเจอกับชัยชาญสิทธิ์แก้วประพลพิกัดน้ำหนัก138ขณะที่คู่4เนี่ย เป็นคู่เอก ได้ทุกช่องเลย เหนือธรณีจิตเมืองนนท์เจอกับนี่เลยบรรลือฤทธิ์สิทธิ์วัชระชัยพิกัดน้ำหนัก112น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง วันนี้นะหงแดงวิเคราะห์เพียง3คู่เท่านั้น ไปเลยครับคู่หนึ่ง ด่วน99สจ.ต้งไปจีนป้องกันแชมป์100 ปอนด์ช่อง3เจอเพชรตวนเป๋ช5พยัคฆ์ ด่วน99นี่จากยโสเพชรตวนเป๋นี่จากเพชรบูรณ์ มวยคู่นี้เจอกันมาแล้ว1ครั้งนะเป็นด่วน99ชนะคะแนนและได้เป็นแชมป์ในที่สุด ด่วน99น่ะ เป็นมวยไฟเตอร์เปิดเกมนะ เตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว สิ่งที่ด่วน99ไม่ใช้เลยคือแข้งซ้าย ขาซ้ายของด่วน99นี่มีไว้ยืนอย่างเดียว เดินหน้าเบียดบทนะเตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดในไม่เล่น ขณะที่เพชรตวนเป๋เนี่ยจังหวะฝีมือครบเครื่อง นอกได้ได้ดีนะนอกนี่มีแข้งขวาหมัดขวาระยะประชิดนี่มีศอกขณะที่วงในเนี่ยปล้ำฟัดลัดตีทำได้ดีเยี่ยม วันนี้หงแดงชอบไปที่ด่วน99สาเหตุที่ชอบไปที่ด่วน991มองว่านะทีมงานเบื้องหลังเนี่ยสจ.โต้งปาจีนเนี่ยอย่างน้อยๆนะ การชกไฟนี้อัดฉีดไม่ต่ำกว่า 100,000 สองหงแดงมองว่าหัวจิตหัวใจเนี่ยด่วน99เนี่ย เกินร้อยเด็กสายพันโหดทรหดจริงๆ ขณะที่เพชรตวนเป๋วันนี้นะนอกอยู่ไม่ได้ นอกนี่อยู่ไม่ได้จริงๆต้องชิงเล่นใน ก่อนชิงเล่นในขณะที่คู่ต่อสู้เดินเข้าหานี่นะดักบวกหมัดบวกศอก ในเนี่ยต้องปล้ำฟันลัดตีนะคีบให้อยู่ล็อกให้แน่นเอาให้อยู่ ถ้าเอาอยู่มีโอกาสชนะแต่วันนี้หงแดงมองว่านะเอาไม่อยู่สาเหตุที่เอาไม่อยู่มองแบบหงแดงนะ วันนี้หงแดงมองว่าเพชรตนเป๋วันนี้ มาตัวใหญ่กว่าคุมน้ำหนักไหวไหม เรื่องน้ำหนักนี่หงแดงมองว่าเพชรตนเป๋มาใหญ่กว่าเรื่องน้ำหนักน่าจะมีปัญหา แล้วมาเจอเด็กสายพันธุ์โหดนะท่าทรหดเกินร้อย อย่างด่วน99นี่ดวลกันทีต่อทีเดินเบียดเดินบทไม่มีหมดเนี่ยหงแดงมองว่า ด่วน99จะชนะในที่สุด ไปที่คู่เอกนะคู่เอกเนี่ยมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุ เพชรสมหวังอประเสริฐเจอกับชัยชาญสิทธิ์แก้วประพล เพชรสมหวังนี่จากศรีสะเกษนะชัยชาญนนทบุรีทั้งคู่เป็นมวยซ้าย เพชรสมหวังเนี่ยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เตะซ้ายต่อยซ้าย ทำได้ดีเยี่ยมขณะที่วงในเนี่ยปล้ำฟันลัดตีถือว่า เป็นเครื่องหมายการันตี ส่วนชัยชาญเนี่ยมวยเปิดเกมนะเตะขาต่อยหมัดถนัดซ้าย วงในเนี่ยพอใช้ได้ มวยคู่นี้ วงนอกพอๆกัน แต่จะเบียด ที่วงในนะหงแดงมองว่าวันนี้ เพชรสมหวังดูดีกว่าที่วงใน อีกอย่างเร็วกว่า วันนี้นะวงนอกเร็วกว่าวงในดีกว่า ปิดวงนอกของชัยชาญให้ได้นะปิดเตะขาต่อยหมัดปิดเตะขาต่อยหมัดให้ได้ วันนี้ เพชรสมหวังจะเฉือนเข้าเส้นชัยอย่างสวยงาม ไปที่คู่3นะเหนือธรณีจิตเมืองนนท์เจอกับบรรลือฤทธิ์สิทธิ์วัชรชัย พิกัดน้ำหนัก112เหนือธรณีเนี่ยนักสู้จากกาฬสินธุ์นะเมืองกาฬสินธุ์ส่วนบรรลือทรัพย์เนี่ย จอมดีเดือดจากสกลนคร มวยคู่นี้เป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะ เหนือธรณีเตะซ้ายต่อยซ้ายขณะที่วงในนี่ขวางหน้าแทงทำได้ดีเยี่ยม ขณะที่บรรลือฤทธิ์เนี่ยเตะซ้ายต่อยซ้ายนะ พริ้ว วงในเนี่ย ถือว่าทำได้ดีเยี่ยมเหมือนกันวันนี้หงแดงมองว่าบรรลือฤทธิ์นี่นะ เร็วกว่า เบียดกันทีต่อทีนะนี่นะต่างคนต่างโดนเนี่ย หงแดงมองว่าวันนี้ เหนือธรณีจะหาไม่เจอ วันนี้บรรลือฤทธิ์ดีกว่าเตะขาต่อยหมัดวนออกขวาวางแข้งซ้าย ขณะที่วงในนะปล้ำฟันรัดตี ศอกระยะประชิดเนี่ยทำได้ดีกว่าจะชนะในที่สุด FC หงแดง ถ้ารู้สึกชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้ามีโฆษณาดูโฆษณาให้หงแดงด้วยหงแดงจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปเลยครับมวยรักมวยชอบของหงแดง3ตัวนะ3ตัวในที่นี้ไม่ใช่หวยแม่น้ำหนึ่ง ซึ่งให้ถูกมา 3-4 งวดแล้วแฟนหวยเฮทั่วประเทศ3ตัวในที่นี้ชอบที่1ของหงแดงชอบไปเลย ด่วน99ในวันนี้นะ โหดเต็มพิกัด หัวจิตหัวใจดีกว่าทีมงานเบื้องหลังดีกว่า จะเฉือนเข้าเส้นชัยป้องกันแชมป์ช่อง3ได้อย่างสวยงาม ชอบที่2ของหงแดงชอบไปที่ เพชรสมหวัง วันนี้นะ เร็วกว่า ใหญ่กว่าสูงกว่าอาวุธดีกว่านะปิดวงนอกของชัยชาญได้เตะซ้ายต่อยซ้ายปิดได้ จะชนะ นี่คือชอบที่2ส่วนชอบที่3วันนี้ชี้ชัดที่ไปที่บรรลือฤทธิ์นะ หงแดงมองว่าวันนี้บรรลือฤทธิ์เร็วกว่าครึ่งจิก วันนี้มองว่า เหนือธรณีจะหาไม่เจอ บรรลือฤทธิ์จะเฉือนเข้าเส้นชัยอย่างสนุก นี่คือมวยรักมวยชอบของหงแดง ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มีโฆษณาดูให้ด้วย นี่คือข้อมูลเบื้องต้นนะที่ FC สามารถนำไปใช้ประกอบการต่อสู้ได้ นอกจากนี้นะ หงแดงขอแนะนำ FC นะสมควรที่จะมีมวยหู มวยหูดีๆมีเยอะแยะไปหมดมวยหูเนี่ยช่วยเราได้ยังไง อย่างน้อยๆช่วยให้เรารู้หนึ่งนะราคาสองความเคลื่อนไหวในเวที สามขาใหญ่อยู่ไหน FC ได้ประโยชน์ ลิงก์กับข้อมูลของหงแดง โอ้โหไม่เป็นสองรองใคร ศึกเจ้ามวยไทยวันที่24นะงด ตรงกับวันพระใหญ่งด1อาทิตย์ เสาร์ที่31ค่อยมาเจอกันใหม่ ถ่ายทอดสดทางช่อง3นะนี่ถือว่าเป็นโมเดลของการถ่ายทอดสดที่ทีวีทุกช่อง ต้องดูเป็นตัวอย่างวันนี้เวลาหมดเวลา พบกันใหม่ วันที่31สวัสดีครับ